เฮ้ย เบื่อเว้ย แม่งเอ้ยหาแม่งทุกมุมหาแม่งทุกวันหาแม่งทุกมุม มันจะมีสักมุมไหมเนี่ยที่แบบหน้าตาเรามันจะไม่หล่อ
แน็กทำยังไงถึงจะลดความหล่อได้ แต่คนเม้นห่วงเก๋ไก๋งอนอะไรหรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ไม่ค่อยหวาน แต่แฟนคลับก็เชียร์สุดใจขาดดิ้นสำหรับคู่รักของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี และอินฟลูเอนเซอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ เพราะถึงจะมีบางครั้งที่ทั้งคู่นั้นแอบงอนง้อกันบ้าง แต่ก็ไม่นานก็กลับมามีโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งกันอีกครั้ง เช่นเดียวกับครั้งนี้ที่ล่าสุดวันที่ 27 กันยายน 2566 แน็กชาลีได้มีการโพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมถึงความทุกข์อกทุกข์ใจของตัวเอง หลังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ความหล่อลดลงดี เพราะมองมุมไหนก็หล่อ ไม่ว่าจะเป็นมุมตรง มุมข้าง หรือมุมเสย ก็ดูดีไปหมดทุกอนู
เฮ้ย เบื่อเว้ย แม่งเอ้ยหาแม่งทุกมุมหาแม่งทุกวันหาแม่งทุกมุม มันจะมีสักมุมไหมเนี่ยที่แบบหน้าตาเรามันจะไม่หล่อ ขอโทษนะครับผม มีสถานที่ลดความหล่อให้ผมหน่อยไหมครับอ๋อหล่อแล้วมันบาดใจ นี่ขนาดไม่ได้เก๊กขนาดนิดเดียวเนี่ย มุมไหนแม่งก็โคตรเท่ ขอโทษนะครับที่เกิดมาหล่อนะครับผม แป๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ความในใจไม่มีใครได้ยิน เซ็งว่ะแม่งเกิดมาหล่อแล้วเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้อีกนะเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้เยอะ เดี๋ยวดูเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้เยอะเลยเซ็งว่ะ ขอโทษนะครับ สวัสดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ได้อยู่ได้
อย่างไรก็ตามหลายคอมเมนต์ก็แอบห่วงเก๋ไก๋ เนื่องจากไปส่องโซเชียลมีเดียของฝ่ายหญิงมาแล้วพบว่ามีการซ่อนคลิปที่ถ่ายคู่กับแน็กชาลีออกไป จึงไม่รู้ว่าทั้งคู่นั้นมีเรื่องทะเลาะหรือไม่เข้าใจอะไรกันหรือเปล่า ทั้งนี้ก็มีคนให้ข้อมูลมาว่าคลิปต่างๆที่เก๋ไก๋ซ่อนเอาไว้ ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว คาดว่าทั้งคู่นั้นจะปรับความเข้าใจหายงอนกันแล้วนั่นเอง